กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน เฮากับพ่อมินี่เอาน้ำเอาขนมลงมาถวายพระ เพิ่นกำลังเข้าพิธีพอดีเลย น้ำสองแพ็ค แล้วก็ขนมเอลเซ่สองแพ็ค แตงโมสามหน่วย แล้วก็ผัดหมี่เนาะพี่น้อง เกือบมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันยาก พี่น้องก็มาหลาย จักอยากแต่งหั้นแต่งนี่ให้ อึกกระทึกเนือกนอง มาพอดีทันเพิ่น
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดี ยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย สบายดีลูกน้อย สบายดีป้าลุง ป้าลูกข่อยคืองามแท้ ไอ้ไก่นอนแหละ ไก่ทองนะ ฮีตาพิวแม่ก็จักอยู่ไส ทาแข้งให้ ได้แล้วใส่แอว เข็มขัด
เออ แอร์ได้ป่ะนี่ อันนี้สิแอร์อยู่ทางนั้นนะ
กำลังสิพากันขนเครื่องลงไปวัดเนาะ ตอนนี้ได้ข้าวโพด ได้หม้อใหญ่หนึ่ง อันนี้สอบหมากโม
ถามแม่มินี่อยู่บ่มีเข็มขัดบ่
อันน่ะเข็มขัด
บ่เข็มขัดน้อยมาห้อยหัวสิ
ด้วยหมากโมตก
ในคันแว่นว่าสิ
ในคันแว่น ในคันแว่น
คนเบิ่งในคันแว่นนั่น
เบิ่งไอ้ลูก ดำ น้ำ 15 แพ็ค ซื้อเติมอีก เอาลงแพ็คเดียวยันบ่พอ เพิ่นก็เลยเอาเป็นซอง แม่มินี่ไปซื้อร้านค้าอีก เป็น 15 แพ็ค เมื่อกี้ 14 โอ้ย 100 กรัมขึ้นแท้บาดนี้ร้านข่อยพี่น้อง <laughs> แม่น สบายดีแม่ใหญ่ ว้า แต่สีผมคืองามแท้อีแม่
ไปอีแม่ว่าสิมาเต้นมาต้นแก้วอยู่
โดย
<laughs>
อันนี้ก็เอาลูกเดียวเหรอ แม่น
แม่ฮะเขาถือนี่พวกรถจักรก็ถือเขาเจ็ดแสดงนั่น
ให้เขาเจ้าใส่รถจักรลงลุงว่ะโดยซุ่มนักมาใส่รถใหญ่กับซาเล้ง
สิมาคนเอาเที่ยวใหม่
แล้วก็สาว
จะอ่อน
เอาว่าข้าวโพดนั่นขึ้นไปใส่ท้ายรถใหญ่ลุงจ้ะ
มากินบ่นี่นะ
รถใหญ่มันเข้ายากเลยเข้าง่ายกว่า แล้วคันรถใหญ่เข้ายาก เราถาม
คันมันยากก็เฮาจอดไว้อยู่นอกไปแล้วจังห้ามลง
ไปอาจะไปแล้ว
ถ้าแยกเข้ายากอยู่แล้วเพอมันอันนั้น
รถใหญ่เข้ายากได้เอา
เห็นเลือดบ่ได้บัด
ฮะ
มาเอา เห็นบ่โตยาว
ขึ้นนะพูนเลยบ่ขึ้นบนเก่าบ่ เออ ไปลงไปถ่าไปสิไปอยู่ถ่าบัดนี้ ร้อยสิไปอยู่ถ่าบ่ร้อย อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะโอเคค่ะ ได้ได้ได้
ป้าลูกสาวข่อยจักเคยจักอยู่ไสอีกจัก <laughs> สิฮ้อนตอนไหนอีก เดี๋ยวมาด้วยเฮ้ยเสี่ยวอ้าโต ตาเขียวเหลือมโลดนะ อ้าโตแฮงงามเขียวเพิ่นกะ หัวทินไงลังเลย
บ้านนี้ละแม่ละซื้อสิมีเด้อมาตัดไว้ให้
<laughs> พอดีมันใหญ่ลื่นเฮ้ย <coughs> มันสิบ่ใหญ่ลื่นบ่
บ่เลยนะ ซื้อมาปีหน้าจังตัด สิมีนะ
เพื่อพ่อนอันหยังก็เฮ้ยเขาเอิ้นว่าหยังก็
มาคละนะ
มะขละบ่
บ่ไปยังเอ้ยรุ่นนี้กันน่ะ
บ่ <laughs> แล้วมันยืมมาใช่ เพื่อพ่อนเหือออก
ได้ใหญ่ น้อง
เนี่ยบ่ได้นิวยอร์กเลย
มาโต เอาละ
เต่าหมอเลย อย่ามาหัวจะอยู่อะไรนะ
ผ่าบักโมเตรียมลงวัดพี่น้อง
เกี่ยวใส่กามันอีนี่
รถพอมีบ่นี่
แม่นเลย
พอจะแดงเสีย มันก็จะปาดมือกูใส่น้ำได้เห็นว่ามันแดง
แดง
มาทำคือเทใส่ขี้ดินนั่นใส่กระสอบ
กระสอบเอาใส่กระอับ
โอ้ ข่อยนี่แหละเท่นะ เออข่อยนี่แหละยอมรับ
ห้ามห้ามห้าม น้ำเอาน้ำสกุปมาเนี่ย ว่างจะให้อันเลยช่วยเอาขึ้นป่านี่
กาบมันบางเนาะ
ใส่ทางมาเด้อ เดี๋ยวสิล้างเอง ไอเซฟก็มาน้องไก่น้อยนอน
เห็นได้เฮ้ย ลอกเอาแต่แบบนี้ว่าไปน่ะ
สบายดีพี่น้อง
จังวะ
ฮะ
ออกความคิดเห็นดูค่ะ
ลอกแต่แบบเป็นหน่วยเป็นหน่วยนี่ไปนะคะจะซอยซอยหรือเปล่า
ไปเลยครับไปผ่าเอาเนี่ย
เออ
ฮะไปจังผ่าบ่
ไปหาผ่า
ถ้าเห็นได้แหละไป
ตัวนี้บริงามเนาะ
ผ่าไปอยากได้ก็มาหยิบเอา
น่ะกระทังนี่
นั่นแหละ ถึงกินออกลอก
เขามาถออกอยู่นี่
ขาล่างก่อน
พาล่างก่อนหนู
ใส่ซ้ำลงมา
ห้ามขึ้นหันสุดลูกบ่ได้สิได้ลูกอีก จะคิดไหม
กินแล้วเหรอ มาโตเสียบกันเลย
แม่เลยลูกเดี๋ยวไปล่างก่อน
มันสิล้มเอากุอยู่บ่กุการหน่วยใหญ่อะไร
โอ้ยใช่ค่ะ
ลุงกินน้อยฮะก็มาพี่น้องเอ้ย
ไปจิมาหามซอยบาทนี่
อัน
สาวๆ
คนลงแหละสามเที่ยว ตะกี้ลุงว่าสิเอารถใหญ่ลงแล้วมันเข้ามันไปบ่ได้มันรถลายมันเข้าไปบ่ได้ ก็เลยใส่ซาเล้งเข้าไปมันจะง่าย
แปะเทิงเลยแปะเทิงเลย
กระซ้ำสิบ่บุ้มบ่เฮ้ย
จับได้บ่เฮาไปนั่ง
เออไปโลด
ไป
<coughs>
ไปไปไปทำนี่
ซ้ำ ซ้ำบักโม่ได้สั่ง
มาอีกเที่ยวหนึ่ง
หาทาลิปสติกก่อนหาไปจับให้
ลงทานพี่น้องเอ้ย
ดำก็ไม่เห็นของมึงนี่ดำ
พวกข้าวต้มขนมน้ำแม่น้ำแกงน่ะเอาลงแล้ว
ก็เจ้าต้มเบี้ยซื่อๆก็เจ้ายังไม่ได้เห็นแล้ว
เดี๋ยวฮัมฮัมฮัมหิวทั้งน้ำแกงไปใส่ทั้งหลุมค้าลุงกินหน่อยนั่นนะ เอาสีเขียวตัวใหญ่นั่น เออนั่นแหละเออ
โอ้ยแต่งให้ละน้องกูแน่
เขาบริษัทน้ำตาลบ่เฮ้ย
นั่งกับพุ่นนะใส่ หากยันว่ามันบ่ร้ายเนาะ
น้ำตาลกับรสดีบ่พอ
เราดีบริใส่ใส่แต่กะปิ
นั่นแหละ
ใส่แต่คุยอีปิ
ต้องใส่รสดีน้ำ
แซ่บอยู่เฮ้ยซะ
ป้าน่ะผู้บ่าวคอ
ยังมากินพอตอนอะไรเลยนะมัน
อยากจ้างจักหน่อยเฮ้ย
ไปน้ำแน่ เอาโทรศัพท์ก่อน ไว้ร้านให้เด้อป้า
คันเขาเจ้ามากันจะพาเด้อท่านได้แจ้กันสิ
ใช้โทรศัพท์
โอ้ยก็จะบ่อันนั้นดอก
แนวมุมไว้เขาจะ
อืม
กันเห็นแล้วก็คนนั้นมาถามคนนี้มาถามเนี่ย
ไอ้มีกล้วยน้องให้เด้อ
ท่านกระทามแท้ๆอยู่นะ
ฮะ
เขาท่านได้เปิด
อืม
นี่แจกบาตอนเพิ่นแห่เพิ่นอันนะ
พอแล้ว
เพิ่นพ่อนแล้วเขาจังสิแจกเพราะว่า
มันจัง
เพิ่นอยากมาข้าวโพดอยากไปจอบกินมาข้าวโพด แล้วคนก็ว่าจะกินน้ำหวาน แต่ที่มีหวานยังแล้วอ่ะ
น้ำหวานน้ำอารมณ์มาแล้ว
น้ำอารมณ์น้ำอันนี้แล้วอ่ะ
ดอกไม้
ต่อไปจะรถใหญ่ลง
ระวังคอยเด้อ น้องดำพี่น้องโอ้มันละเซียนแต่ มันความเด้อดำ
ก็เลยกระซ้ำมันได้สีเหี่ย
ถามละเท้าโล
สบายดีป่ะลุง
กินเลย
ภาษา
บ่เห็น
ภาษา มาพี่
มาเฮ้ยมา มาเห็นว่างามหลักก็ได้มาเข้ากล้องเลยนี่
อยู่บ้าน
น้องมวยมานำลังหึ
อยู่บ้านเท่ากับขางัว
ตัวกินซีดอีกอยู่บ้านก็
เข้าไปเลย
อยู่ซื่อๆน้อยๆอยู่ซื่อๆเพื่อนนะเว้ย
มานั่ง
เห็นนั่นน่ะเห็นนั่นน่ะไปเบิ่งดู
กัน
พยัญชนะแดง
เจ้าน่ะหน้าดำเจ้าน่ะกระมวยพุ่นอาขาว
เจ้าอะไร
อย่านั่นน่ะลูก
แม่อีกไปมันบ่
เร็วเร็ว
ใส่
เก็บชวนยาวาน
อีก
เร็วเร็วเร็ว
คือบ่อันดังเลยคือบ่เห็นดังเลย หยุกดังคือจักหน่อยเอาอันนี้มาขี่
ไปมวยมานำลังกินน้ำลังบอกกินข้าวกันบ่ ฮะ ไป
สิลงพวก
มาพระบ่ มาพระเมื่อบ่
มึงก็เอาลงมากกระซาม
บ่ได้บ่ลบขึ้นมาอีกบ่
ลงมาแล้วสิจ้าทำมึงคืออันนี้ค่ะ
กันบ่ได้ลบแล้วหญ้าสิแต่งข้าวปุ้นให้
มันสิอุ้มผ้ามันสินัก
หลานนอนแล้วก็อาบน้ำแล้ว
พี่น้องมาฮอนี่ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ
เป็นสาวมา
สิเตรียมลงวัดก่อนหนูน้อยก็
แล้วล้างตู้นี่
ไปซุยบ่แต่งหน้าให้นี่ลอย ไปซุยกับเจซายแต่งหน้าให้
ต้องไปได้ร้อยสิ
กับปลาแท็กว่าซั่นมาเอื้อดูหาจักโมงเสร็จนะ
เบิ่งอยู่บ่
อันน่ะโอ้ไม่ง่ายเลย
อยากเอ้ยมวยบ่ได้อยู่เบิ่งอยู่คะแนนนี่นะว่าไอ้ผู้
พ่อนให้เบิ่งก่อน
อ่ะพ่อให้เบิ่งก่อนพ่อนแบบไหน
เบิ่งก่อนสอบมึงดู บ่มึงดู
ชอบมึงก่อน
บ่เห็นเอาทางทึง
อยู่ซื่อเด้ออย่าแล่นก็เยอะก็ยากเด้อล้มเด้อมาใส่เอาถุงใส่เอาถุงเท้าเด้อร้อยมันจะงาม ไอ้ลุงเพิ่นสิลงวัด ร้อย มาใส่ถุงเท้าเด้อ ใส่เอาถุงเท้าถุงตีนนะ